สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่นาโคกนะครับ ตรงนี้เป็นจุดของ บ่อจิ๋วนะครับ เป็นบ่อจิ๋วของ กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ก็ ไม่ได้พามาดูบ่อนะครับ จะพามาดู ในเรื่องของ โครงการใหม่ที่ผมกำลังทำนะครับ ก็คือ เอาปุ๋ย เอามูลงัวนะครับ มาทำเป็นหน้าดินนะครับ เพื่อที่จะปลูก พืชปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ อันนี้ก็คือกองดินที่ ผมเอามา มาเกลี่ยไว้นะครับ ก็ มันจะมีหญ้ามีหญ้างอกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าที่งัวกินนะครับ แล้วมันก็ อยู่ในขี้งัวอยู่ในมูลงัวนะครับ แล้วมันก็งอกขึ้นมานะครับ มันเป็นหญ้ามันเป็นไม่หวายก็ขนนะครับ ยังดูไม่ออกนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ เอามาทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละ วันสองวันนะครับ วันละซาเล้งบ้างสองซาเล้งบ้างก็แล้วแต่ แล้วแต่ เวลาที่จะเอื้อมหน่วยนะครับ ก็วันนี้ก็พาวันนี้ก็พามาอีกซาเล้งหนึ่งนะครับ ก็พามาเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ ยังยังไม่ถึงเดือนมั้ง เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดคลิปตัวนี้ผมลงไปยังไม่ถึงเดือนเลย ก็ได้ ก็ได้หนึ่งในสี่ของสาแล้วนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ที่ยังไม่ ที่ยังไม่เกลี่ยนะครับ ก็เพราะว่าเดี๋ยว ผมจะต้องตัดแฝกนะครับ ตัดใบแฝก ลงมาคลุมดินนะครับ แล้วก็ เอ่อ ฟาร์มเขาเรียกอะไร เวลาใบแฝกมันตกลงมานะครับ มันก็จะกิน กินบริเวณประมาณประมาณสองเมตรครึ่งถึงสามเมตรนะครับ ซึ่งผมก็เผื่อพื้นที่เอาไว้ให้ใบแฝกมัน มันหล่นลงมานะครับ เสร็จแล้วเมื่อตัดใบแฝกหล่นลงมาแล้วนะครับ ผมก็ค่อยทยอยเอามูลงัวมากลบอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการหมักไปในตัวนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึง ตรงข้างๆริมต้นแฝกริมกอแฝกผมถึง ยังไม่ยังไม่เกลี่ยนะครับ ก็เพราะเหตุนี้นะครับ ก็นี่คือนี่คือใบแฝกที่ เมื่อสามเดือนก่อนนะครับ ที่ตัดไปเมื่อสามเดือนก่อน นะครับ มันก็ ย่อยสลายแล้วนะครับนะครับ มันถึงเวลามันถึงมันถึงเวลาสามเดือนมันก็ย่อยสลายของมันเองนะครับ ก็ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งแถบเลยนะครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยวก็ มีเวลาก็จะมาตัดใบแฝกนะครับ ตัดใบแฝกตกแต่งใบแฝกตกแต่งสระนะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมต้องลงไปอุดสระนะครับ เพื่อได้สูบน้ำกักเอาไว้นะครับ เพราะตอนนี้ เอ่อเริ่มที่จะเกี่ยวข้าวนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ มันจะไม่มีเวลานะครับ แล้วก็ผมต้อง ดูดน้ำที่ที่มีนะครับ พยายามเก็บไว้ในสายเยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้นะครับ เพื่อที่จะข้ามแล้งนะครับ แล้วก็เอาไว้ใช้ในฤดูต่อไปนะครับ ในฤดูกาลต่อไป นะครับ นี่ครับ นี่ก็เดี๋ยวก็จะลงนะครับทยอยลงตรงนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่ เป็นความรู้ใหม่ของผมนะครับ ที่ คือความรู้เก่าอะไรครับ แต่มันใหม่สำหรับผม เพราะว่า ผมถือว่าอันไหนที่มันยัง ที่ความรู้ที่ยังไม่เคยทดลองนะครับ ผมก็จะ ถือว่ามันเป็น เรื่องใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดทดลองแล้วนั้นมันคือความรู้จริงๆที่ผมได้มาจาก จากประสบการณ์ของแปลงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ไกลนะครับ ไกลมาก <laughs> อันนี้เมื่อเช้าผมมาตัดหญ้าแล้วนะครับ เพราะว่า เตรียมคันแทนาให้มันโล่งสะอาดนะครับ เพื่อที่เตรียมเกี่ยวข้าวนะครับ ผมก็นู่นแล้วครับ ไปนู่นเลยครับ ก็ ตัดหญ้ามาแล้วนะครับ วันนี้ก็ ตกแต่งนะครับ ขอบสระ ตอนนี้ก็ตกแต่งไปได้หนึ่งขอบแล้วนะครับ นี่ก็ผักหวานนะครับ ผักหวาน ฝั่งนี้ต้นมันจะเตี้ยนะครับ มันจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดินมันแข็งนะครับ แต่ถ้าไปดูอีกฝั่งนึงเนี่ย ถ้าไปดูฝั่งขอบสระอื่นนะครับ นี่ครับ มันโตสูงท่วมหัวแล้วนะครับ นี่ครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่า ไอ้ที่โตสูงท่วมหัวแล้วเรา เราไม่ตัดนะครับ เราไม่ตัดหญ้านะครับ ให้มันรกๆอย่างนั้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวคนอื่นจะสังเกตเห็นนะครับ แต่ไอ้ที่ต้นเล็กๆมันตัดได้นะครับ คนอื่นสังเกตเห็นก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> เพราะยังไม่มันไม่มียอดนะครับ <laughs> อันนี้ก็ เนี่ยครับก็ตัดมาได้ถึงประมาณนี้เองนะครับ แล้วก็ขอบสระนะครับ นี่จะให้มาดูตรงนี้ครับ นี่ จำได้ไหมของผมมีอยู่สี่ สี่ไห่นะครับ ที่มันมีปัญหาเรื่องหญ้านะครับ คือทำยังไงก็มีหญ้านะครับเนี่ยครับไห่นี้ด้วยนะครับ เอาไว้ดู ไห่ที่มีหญ้านี่คือไห่ที่มีหญ้าทั้งหมดเลยนะครับ มันย้อนแสงหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ นี่ครับไห่ที่มีหญ้าทั้งหมดเลยนะครับสี่ไห่นะครับ ฝั่งนี้ ก็ประมาณสามไร่ เกือบสามไร่นะครับ แล้วทีนี้ผม ตอนที่ผมหว่านข้าวไปแล้วข้าวมันไม่ขึ้นนะครับ ข้าวมันไม่ขึ้นหญ้ามันขึ้นคลุมนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าไหนๆก็ คงจะไม่ได้ข้าวแล้วผมก็เลย เอาเครื่องตัดหญ้านะครับตัดหญ้าเลี้ยงวัวนะครับมาเหวี่ยงนะครับ มาเหวี่ยงแล้วก็กวาดยอดหญ้านะครับที่มันอยู่เหนือน้ำนะครับเพราะตอนนั้นน้ำมันหลากนะครับ น้ำมันหลากท่วมนะครับผมก็เลยตัด ยอดหญ้าที่อยู่เหนือน้ำนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้คือรอยที่ผมตัดนะครับผมตัดไปประมาณสาม สามแถวนะครับสามแถวก็สามซาเล้งนะครับ ผมก็คิดว่าคงไม่ได้ข้าวนะครับไหนี้ ปรากฏว่า พอน้ำหลากนะครับ ผมตัดเสมอน้ำเลยนะครับแล้วก็ เอาหญ้าไปเอาหญ้าแล้วก็ข้าวนะครับทั้งหมดที่ตัดได้ครับไปให้งัวกินนะครับ ปรากฏว่ากลับมานะครับกลับมาประมาณ สองเดือนที่แล้วนะครับ มันมันขึ้นรวงครับ ข้าวมันขึ้นรวงมานะครับไอ้ตรงที่ตัดนะครับแล้วสวยมากครับสังเกตดูนะครับสวยแล้วหญ้ามัน มันขึ้นไม่ถึงนะครับหญ้ามันขึ้นไม่ถึงเลยนะครับเนี่ยครับ มันกลายเป็นว่า ผมตัดหญ้านะครับแล้วข้าวมันแซงขึ้นมาครับ มันได้ข้าวนะครับมันได้ข้าวก็ยังนึกเสียดายอยู่นะครับว่าเออรอบที่แล้วน่าจะมาตัดให้มันให้มันหมดทั้งไห่นะครับมันจะได้ ไห่นี้มันจะได้ข้าวทั้งไห่เลยนะครับแต่ทีนี้ เนื่องจากว่าน้ำมันหลากแล้วมันมีงานอย่างอื่นนะครับแล้วก็น้ำท่วมตรงนาเขื่อนด้วยนะครับก็เลยไม่มีเวลานะครับมาทำต่อต้องดูแลงัวนะครับ มันก็เลยได้ประมาณนี้ครับก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อ ปีหน้าถ้าหญ้าขึ้นนะครับไห่นี้ถ้าทำถ้าทำเรื่องหญ้าแล้วยังไม่สำเร็จนะครับแล้วหญ้าขึ้นนะครับ สิ่งที่จะทำต่อก็คือ ตัดหญ้าเหมือนรอบนี้ครับแล้วก็จะได้ข้าวแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็โอมากครับถือถือว่าเป็นความรู้ใหม่ของผมเลยนะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับแต่สำหรับผมนี่ ผมลองมาทำแล้วมันแล้วได้ผลรอบนี้นะครับก็เลยว่าคิดว่าเออมัน มันดีสำหรับผมนะครับปีหน้าถ้าเกิดมันมีปัญหาอย่างนี้อีกก็คงจะใช้วิธีนี้ครับน่าจะ work นะครับแต่ดูข้อเสียของมันก็คือว่า ข้าวที่ขึ้นนะครับมันจะไม่แตกกอนะครับมันจะเป็นต้นเดียวๆขึ้นมานะครับไม่แตกกอ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องหว่านทีๆหน่อยนะครับเพื่อเพื่อชดเชยนะครับชดเชย ชดเชยมันจะได้ข้าวแบบไม้เต็มมือนะครับ นี่ก็พามาดูความรู้ใหม่ ของผมนะครับของคนอื่นจะเก่าไปแล้วแต่ของผมคือของใหม่เลยนะครับแล้วก็ทำครั้งแรกในนาของตัวเองนะครับในนาของเจ้าของนี่แหละ นะครับก็เลยรู้ว่าอ๋อ ตัดอย่างเงี้ยตัดได้นะครับตอนนั้นข้าวมันขึ้นได้ประมาณสองเดือนเองนะครับสองเดือนแล้วก็น้ำท่วมนะครับน้ำหลากท่วม นะครับผมก็คิดว่าเออไหนี้คงไม่ได้ข้าวแล้วล่ะก็เลย มาตัดนะครับ ก็พามาดูนะครับวันนี้ก็พามาดูสองเรื่องนะครับก็คือ เรื่องการตัดการตัดยอดหญ้านะครับเพื่อให้ข้าวขึ้นนะครับแล้วก็ โครงการที่ผมกำลัง เกลี่ยหน้าดินนะครับเพื่อที่จะปลูก เพื่อที่จะปลูก หญ้าเลี้ยงงัวนะครับ ก็มาดูนะครับอันนี้ก็ สระที่ขุดที่ สูบน้ำ ใส่รอบรอบก่อนนะครับ ก็ยังไม่รั่วนะครับอุดแล้วนะครับ ไม่รั่ว นะครับ เหนื่อยเลยนะครับ เพราะว่าแรงดันน้ำมันสูงนะครับ กว่าจะอุดได้เหนื่อยเลยนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็นี่คือขอบที่ขุดนะครับ อันนี้ที่เผาก็คือกิ่งที่มันมีหนอนนะครับ กิ่งต้นตะขอบที่มีหนอนนะครับ ผมก็เลยต้องเผาทำลายนะครับ อ๋อ อันนี้ อันนี้คือคือแปลงที่ผมทำหน้าดินเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือแปลงที่ผมทำหน้าดินเสร็จแล้ว เมื่อวานมาตัดหญ้าให้งัวนะครับ มันก็เลย มีสภาพอย่างนี้นะครับ ก็คือพอ เอาขี้งัวมามาเกลี่ยนะครับ แล้ว มันก็เลยได้หญ้าเลี้ยงงัวไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว สักพักหนึ่งนะครับ ผมมีเวลาว่างผมก็จะมาตัดตกแต่งแฝกตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นที่โล่งๆนะครับ ที่โล่งๆ ตอนนี้ก็ทยอยทำนะครับ เพราะว่าไม่ว่างครับ มีเวลาทำแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อวันสำหรับในงานในงานตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้านี้ นะครับหนึ่งชั่วโมงก็ต้องหยุดนะครับ แล้วก็ ไปหาหญ้าให้งัวกินนะครับ แล้วก็ ไปทำความสะอาดงัว เอ้ยทำความสะอาดคอกงัวนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็อาศัยหญ้าใน หญ้าในนานี่แหละครับ ถึง มันก็เลยยังอยู่รอดได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีหญ้าข้างนอกในนานี่ งัวอดเลยนะครับ มันก็มีมันก็เป็นข้อดี มันเป็นข้อดีนะครับสำหรับ สำหรับนาที่มีหญ้าขึ้นนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นถ้าถามว่าถ้าเกี่ยวกับ เกษตรกรรมนี่มันเป็นข้อเสียนะครับ แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นในเรื่องของปศุสัตว์นี่มันถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ทีนี้ผมทำทั้งเกษตรกรรมและทำทั้งปศุสัตว์นะครับ มันก็เลยผสมผสานลงตัวครับ อันนี้เมื่อเช้าก็ตัดแล้วนะครับ นี่คือตัดแล้วสังเกตนะครับ นะครับ อันที่ตัดมันก็จะแหว่งเหลือแต่พื้นดินนะครับ ที่ไม่ตัดก็ มันก็ยังเป็นยอดหญ้าอยู่นะครับ อันนี้ก็ได้ไปหนึ่งซาเล้งนะครับ เมื่อเช้า ก็รอดไปอีกวันหนึ่งนะครับ รอดทั้งคนและรอดทั้งงัวไปอีกหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้ข้าวก็ เจอพายุนะครับ ข้าวล้อมหมดเลยนะครับ ข้าวล้อมนะครับ ล้อม ล้อมไปหลายไห่อยู่ครับ ล้อมไปหายหลายไห่หลายไห่มากนะเพราะว่า น้ำมันหลากนะครับ แล้วข้าวมันยืดต้นนะครับ พอยืดต้นแล้วข้าวมันยาวนะครับ พอยาว แล้วมันเจอลมนะครับ เจอลมพายุรอบสุดท้ายนะครับ ช่วงปลายเดือนตุลา ข้าวมันก็เลยล้มนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นข้าวพันเตี้ยนะครับ ข้าวพันเตี้ยก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็ใกล้สุกแล้วครับแล้วเดี๋ยวผมต้องเป่งน้ำแล้วก็เกี่ยมเกี่ยวนะครับ อันนี้ ยังไม่มีเวลามาเป่งน้ำเลยครับ งานโคตรเยอะเลย <laughs> ทำคนเดียวนะครับ งานเยอะมาก อันนี้ก็สุกแล้วนะครับ สุกแล้ว ใกล้เก็บเกี่ยวนะครับ ยังมีน้ำอยู่เลยนะครับ โอเค ก็พามาให้ดูนะครับว่า ตอนนี้เป็นไงนะครับ ตอนนี้ก็เอาแค่สองเรื่องก่อนเนาะ มันเสียเวลานะครับ มันเสียเวลาเสียคลิปเยอะ นะครับ ผมพยายามจะไม่ให้เกินสิบนาที นะครับ ก็แวะมาทักทายนะครับ ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่นะครับ ก็คือ เตรียมนะครับทำความสะอาดนะครับ ตกแต่ง แปลงนะครับ ให้มันน่าเดินนะครับ หน้าหนาวมันน่าเดินนะครับ มันก็จะ สวยงามนะครับ แล้วก็เตรียม เกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้ก็ พามาให้ชมเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำ ทำงานต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไป นะครับ คลิปนี้ขอลากันด้วย เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ